ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ ก็จะมานะครับ เปิดนะฮะแผ่น Eurus นะครับ ก็คือจะมาดูว่า จากการใช้งานนะครับ มาว่ามันสามารถดูดฝุ่น ได้จริงไหม แล้วผลเนี่ยของตัวฟอกอากาศเนี่ย มันฟอกแล้วเนี่ยมันฟอกได้จริงหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็วิธีการนะฮะนี้ผมเคยแกะมาละ ก็เหมือนตอนประกอบเลยแหละ นะครับ เจ้า Eurus นะครับ ตรงนี้ฮะ ก็ ผมเคยล้างไปทีหนึ่ง แต่จะให้ดูนะว่าเนี่ย การแรงดูดฝุ่นของเขานะฮะ ดูดจริงไหม นี่ฮะ นี่ฮะ เนี่ย ขึ้นมาเลยฮะ เนี่ยดูดฝุ่นได้จริงหรือเปล่านะฮะ บางทีก็ยังคนก็ยังสงสัย อ่ะ นี่มันตัวใหญ่นะฮะ คือตามสเปคเขาเนี่ยคือสามารถที่จะแบบ 50 ตารางเมตรได้นะ ก็ถือว่าเป็นห้องใหญ่นะ ในราคาประหยัด โอ้ หลุดออกมาแล้วครับ อ่ะ ดูต่อ ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นกองหยาบครับ ก็จะมีตัวนี้ให้ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ไอ้กองนี้เนี่ย ออกมาหน่อยครับ อันนี้ก็ จากที่ดูนะฮะ ผมเคยล้างไปก่อนหน้านั้นแล้ว ที่ถ่ายคลิปไม่ได้แบบ ให้เคลอะมากฮะ ก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไร ส่วนกองนี้นะฮะ ก็เป็นกองเขาเรียกว่ากองแบบ คาร์บอน กองคาร์บอนฮะ ตรงนี้เนี่ย มันจะ ถ้าเกิดว่าตอนที่เป็นคราบมากๆนะฮะ ผมลองถึงนี้มานะครับ ตรงนี้มันก็จะเห็นฝุ่น เนี่ยนะฮะ มันก็จะเห็นฝุ่น เกาะ ซึ่งต่อมานะก็เป็น HEPA filter นะฮะ ถ้าเป็นนี้ นี่ครับ จากตอนแรกเลยนะครับ ที่เคยรีวิวไปตอนนู้นเลยฮะ นานแล้ว ตรงนี้เนี่ย แผ่น HEPA นะ ขาวมากเลยฮะ ตอนนี้นะฮะ เริ่มแล้วครับ เริ่ม นี่คือซื้อประมาณ มาได้สัก6 เดือนฮะตั้งแต่ช่วงปีใหม่อันนี้เขาทำโปรโมชั่นดีๆฮะที่ผมไปตามได้มาฮะ ของทาง Modern Air นะฮะเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์จากเขาแต่ผมว่าสินค้าเขาดีนะฮะนี้ ก็ ชอบ ยังตามอยากจะได้อีกรุ่นหนึ่งเลย หรือจะสปอนเซอร์ผมก็ดี <laughs> หยอกหยอกครับ ก็ตรงนี้นะครับก็เห็นเลยครับว่าเนี่ยมันสามารถดูด กรองอากาศเข้าไปด้านในนะฮะ ตรงนี้ออกมา เป็นลักษณะนี้ นี่คือ6 เดือนนะฮะผมคิดว่า ซึ่งตามสเปคเขาคืออยู่ได้ประมาณ1 ปีฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอันนี้ผมใช้ไม่ได้ใช้ทั้งวันนะใช้เฉพาะตอนนอน เดี๋ยวเรามาดูสภาพด้านในนิดนึงครับแต่ก่อนนี่คือผมเช็ดไปรอบนึงแล้ว แต่ที่อยากให้เห็นแบบเพื่อนๆบางคนที่แบบอยากได้เครื่องกรองอากาศดีๆนะฮะราคาไม่แพงแล้วก็สามารถดูดนะฮะกลิ่นนะครับได้สูงๆฮะเพราะว่าเครื่องนี้ได้ถึง50 ตารางเมตรก็นี้จะเป็น UV นะครับผมก็จะไม่ยุ่งอะไรมากเป็นสาย UV ก็คือแบบบางทีมีเชื้อโรคเข้ามานะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถ เขาเรียกว่าปล่อยไอออนลบได้นะครับแล้วก็สามารถที่พอลาเข้ามาแล้วเนี่ยตัวแสงไฟตรงนี้จะเปิดนะฮะแล้วก็ฆ่า พวกเชื้อโรคอะไรนะครับก่อนที่มันจะส่งถึงเขาเรียกว่าส่งลมออกไปอีกทีนึงนะฮะตรงนี้ ก็ถือว่าดีมากๆเลยผมเลยชอบ นะครับก็ผมก็เคยแนะนำให้เพื่อนซื้อไปละเครื่องหนึ่งด้วย นะครับตรงนี้ ผมประกอบกับ ก็ถ้ายังไงนะฮะสำหรับคนที่ นะครับอ๋อนิดนึงเผื่อบางคนจะ อยากจะรู้อีกว่า ตัวแผ่นนะฮะตัวที่ตรงนี้นะฮะ2 แผ่นคือแผ่นนี้ แล้วก็แผ่นนี้2 แผ่น จากที่ผมเคยสอบถามทางพนักงานของทาง Modern Air นะฮะว่าราคาเท่าไหร่นะฮะ2 แผ่นนี้นะฮะเกิดว่าเพราะมันต้องเปลี่ยนแน่ๆแหละอ่ะผมมองว่า2 ปีเปลี่ยนที ราคา 2,500 นะฮะ ซื้อได้ทาง Modern Air แต่บางทีเขาก็เห็นว่าเขาขายแยกด้วยนะที่ผมไปเจอเนี่ยแต่ว่าเอาเป็นว่าคู่นี้ คือ 2,500 บาท นะครับก็ถือว่าถ้าผมเทียบกับราคานะครับเครื่องเนี่ยประมาณที่ผมได้มาประมาณ 12,000 นะครับตอนช่วงโปรโมชั่นดีๆฮะของทาง Modern Air นะครับก็แล้วตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราไปซื้อนะฮะ แผ่นกรองบางยี่ห้อบางรุ่นนะฮะก็แพงเหลือเกินนะฮะจับราคาจับต้องเวลาที่จะแบบมา maintenance ตอนหลังนะฮะรู้สึกหนักใจเหลือเกินนะฮะบางรุ่นก็คือแพงแบบโอ้โห หูดับเลยฮะผมเรียกว่าหูดับเลยครับลืมราคาเครื่อง ฟอกไปได้เลยนะฮะ อันนี้ช่างมันนะฮะจะรุ่นไหนฮะเดี๋ยวโดนผมปิดดีกว่า ส่วน อันนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นกรองหยาบนะครับก็ล้างเรื่อยๆนะครับล้างได้เรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้ผมนิดนึงนะฮะผมเนี่ย ตอนล้างครับผมไปเคาะ แต่มันเบาบางมากเลย มันเลยทะลุมาทางนี้เลยครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากฮะก็คือทำใจครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วฮะก็อันนี้เป็นความผิดผมเองนะแต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้นะ ตรงนี้ก็เป็นกองหยาบไปนะฮะ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้เครื่องฟอกอากาศนะครับ ที่ราคาไม่แพงนะครับเน้นคุณภาพการใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะ เรียกว่า หาซื้อนะฮะที่ Modern Air นะครับได้แล้วก็ห้างสรรพสินค้านะครับชั้นนำนะครับก็จะมีนะครับส่วนมากก็ใน Modern Air นี่แหละหาง่ายสุดละที่ผมสืบมาราคาถูกสุดละ ก็ลองไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่เขาดูนะฮะเขาก็จะให้คำแนะนำที่ดี นะครับ ก็ถ้ายังไงฮะชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะให้กับทางช่องเราด้วยแล้วก็เพื่อบางทีวันหลังนะฮะผมได้สินค้าอะไรดีจากการใช้งานที่ผมใช้มานี่แหละดีๆมาเนี่ยก็จะได้ เอามาแบ่งปันนะฮะ ให้ดูกันว่าจริงๆแล้วสินค้ารุ่นนี้นะฮะจัดเขาเรียกว่าราคาจับต้องได้นะฮะมาแล้วมันแบบมันดีจริงๆครับผม ก็ถ้ายังไงฮะชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะฮะก็คือกดติดตามนั่นแหละเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ